อุณหภูมิจากเครื่องชงกาแฟ Espresso ส่งผลยังไงกับกาแฟคั่วกลาง วันนี้อยู่กับเมธพราดาครับ เริ่มต้นเลยเราจะชิมจากช็อตก่อนนะครับ Espresso เน้น sensory ก่อน เสร็จแล้วเราจะเอามาวัดผ่านเครื่อง refractometer นะครับเพื่อจะวัดความเข้มข้นว่าแต่ละช่วงอุณหภูมิเนี่ยส่งผลยังไง ส่งผลต่อการสกัดหรือเปล่า งั้นผมเริ่มที่อุณหภูมิต่ำตามหลักของ เอส ซี เอ ต่ำสุดคือ แปดสิบแปด องศานะครับผมตั้งหัวซ้ายไว้ แปดสิบแปด นะครับ แล้วก็หัวขวาไว้ เก้าสิบสาม องศา ผมจะ test สามช่วงอุณหภูมิเลยนะครับ ช่วงต่ำกลางและสูงตาม recommendation ของจาก เอส ซี เอ ครับ หัวซ้ายต้องรอนะ แต่หัวขวาสกัดได้เลยนะครับ มัน เก้าสิบสาม แล้ว ผมจะใช้กาแฟคั่วกลางค่อนอ่อนนะครับ เป็นตัว Juicy Blend ของ Rico Roaster นะครับ ก็จะมี blend ระหว่างเอธิโอเปีย Natural Brazil Natural แล้วก็ดอยช้าง Wash นะครับ blend สามตัว Flavor มันจะออกมาเป็นโทนดอกไม้กลิ่นมะลินะครับ แล้วก็มีความเป็นเบอร์รี่กับ Tropical Fruit มาด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราดูกันว่า สาม ช่วงอุณหภูมิเนี่ยมันทำให้อะไรโดดเด่นในช่วงอุณหภูมิไหนนะครับแล้วก็เรื่องรสชาติด้วยเปรี้ยวหวานเค็มขมจะเป็นยังไง ผมจะใช้ setting เดิมกันทั้งหมดเลยนะ ทั้ง สาม ครั้งเปลี่ยนแค่อุณหภูมิอย่างเดียว ใช้กาแฟ ยี่สิบ กรัมนะครับ จะสกัด หนึ่งต่อสอง นะครับ ratio ยี่สิบ กรัม ยิว สี่สิบ มาหัวขวาก่อน เก้าสิบสาม องศาโอเค acidity ค่อนข้างที่จะออกมาชัดเจนเลย เป็นโทนแบบเบอร์รี่ มีความหวานคล้ายๆน้ำผึ้งเลยครับ honey แล้วก็กลิ่นดอกไม้ชัดนะครับ เก้าสิบสาม องศาเป็น ideal ที่ร้านใช้อยู่แล้วนะ ก็เลยเป็นช็อตที่ calibrate กัน เดี๋ยวมาดูว่าถ้าอุณหภูมิ แปดสิบแปด เป็นยังไง รู้สึก body มันน้อยลงครับ สัมผัสได้ชัดเลยแก้ว เก้าสิบสาม อ่ะ body มันจะแบบเต็มปากเต็มคำ มีการเกาะลิ้นมากกว่า ออกเป็น juicy medium high เลย body นะครับ แต่ body แก้วเนี้ยแก้ว แปดสิบแปด องศาจะเป็น medium low ครับ ยังเป็นความ juicy อยู่ รู้สึกว่าความ complex ของกรดมันน้อยลงนะ ก่อนหน้านี้มันออกเป็นโทนเบอร์รี่ ออกเป็นโทน tropical fruit แต่พอ แปดสิบแปด แล้วรู้สึกว่ามันเป็นโทน citrus เป็นเบอร์รี่ citrus ออกเป็นเลมอน แต่ก็ยังอร่อยอยู่สดชื่นนะครับ acidity รู้สึก bright สว่าง ก็น่าจะเป็นการสกัดที่น้อยลงด้วย ด้วยอุณหภูมิ ถ้าปรับเป็น เก้าสิบหก ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมปรับหัวขวาเป็น เก้าสิบหก องศานะครับ ทีนี้ต้องรอฮีเตอร์ทำงานแป๊บหนึ่งฮะ เครื่องที่เราใช้ก็จะเป็น Victoria Black Eagle ที สาม นะ ก็คือ Multi Boiler สาม ลูกเลยนะ สามารถปรับอุณหภูมิแยก สอง หัวชงได้เฮ้แป๊บเดียวครับ เก้าสิบหก ละ มา เรามาเริ่มช็อตสามนะครับ อุณหภูมิ เก้าสิบหก รู้สึกว่าตัว crema ของเขาอ่ะจะหนากว่าเพื่อนด้วยนะครับสำหรับอุณหภูมิ เก้าสิบหก องศานะครับตอนที่ไหลอ่ะ ฟองมันทะลักมากกว่าเพื่อนนะครับ อืมแล้วก็ acidity น้อยกว่าเพื่อนนะครับรู้สึกว่า มันมี body ที่ขึ้นมาอีกนะครับจากเมื่อกี้ medium high ก็ขึ้นมาอีกแล้วก็ความ juicy ผมรู้สึกว่ามันมันเกาะลิ้นมากขึ้นเปลี่ยนจาก juicy ออกเป็นแบบเริ่มมีความครีมนิดนึงนะฮะส่วนตัวถ้าเกิดว่าสำหรับกาแฟตัวเนี้ยโทน ที่เป็นโทนผลไม้เบอร์รี่จะชอบ แก้วนี้มากกว่า เก้าสิบสาม รู้สึกว่ามันมีความ balance ของเรียกว่าอะไรมันโชว์ความเป็นเบอร์รี่ที่ชัดขึ้นชัดกว่านะครับอันนี้คือเรื่องของ sensory นะสำหรับคั่วกลางนะครับสรุปว่า sensory อุณหภูมิยิ่งสูงก็จะมีความเรียกว่าหนาของ body ที่มากขึ้นมันจะ balance acidity ให้ลดลงจากกาแฟคั่วกลางที่มีมีความเป็นกรดสูงในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าต้องหาจุดที่สมดุลที่มันชูจุดเด่นของกาแฟตัวนั้นซึ่งกาแฟตัวนี้ที่เราเลือก Juicy Blend ของเราเนี่ยจะเป็นโทนเบอร์รี่ floral นะฮะก็สำหรับ เก้าสิบสาม องศาจะเป็นอุณหภูมิที่ผมชอบมากกว่าเดี๋ยวมาดูเรื่องของอัตราการสกัดบ้างนะครับใช้เครื่อง refractometer วัด ได้ extraction rate ของทั้ง สาม ตัวแล้วนะครับก็สอดคล้องกับความเข้มข้นที่เกิดขึ้นด้วยนะครับแก้วแรก แปดสิบแปด องศาอยู่ที่ สิบแปดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสาม องศาอยู่ที่ สิบเก้าจุดสามสี่ แล้วก็ เก้าสิบหก องศาอยู่ที่ สิบเก้าจุดเจ็ดสี่ นะฮะเรียกได้ว่าอุณหภูมิยิ่งสูงอัตราการสกัดก็ยิ่งสูงความเข้มข้นก็ยิ่งสูงสรุปได้เลยสอดคล้องกับรสชาติที่สรุปไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือยิ่งอุณหภูมิต่ำ body ก็จะ light กว่านะครับ acidity จะออกไปทาง bright แต่ว่าความ complex จะสู้ เก้าสิบสาม ไม่ได้มีความซับซ้อนของ acidity เพิ่มขึ้นแต่มันไม่ได้แหลมเหมือน แปดสิบแปด แล้วมัน balance มากกว่านะครับมี body ที่กำลังดีนะกลมกล่อมออกเป็นโทน juicy นะครับสำหรับกาแฟตัวนี้นะส่วน เก้าสิบหก เนี่ยมันมี acidity ที่ลดลงมานะรู้สึกว่ามันไม่ได้ชู character เด่นของเบอร์รี่เท่าไหร่สำหรับกาแฟตัวนี้ครับก็จะรู้สึกว่า เก้าสิบสาม ตอบโจทย์สำหรับกาแฟคั่วกลางที่เน้นโทน fruity โทนเบอร์รี่นะครับอันนี้วงเล็บไว้ก่อนว่าการทดลองเนี้ยขึ้นอยู่กับ หนึ่ง เมล็ดกาแฟ สองนะครับคือเครื่องชงระบบเครื่องชงของคุณด้วยนะครับว่ามันเป็นระบบไหนนะครับแต่อันเนี้ยผมใช้ตัว ที สาม Victoria Black Eagle ในการทดลองในวันนี้นะครับแล้วก็ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ใครมีคำถามนะครับหลังจากนี้สามารถสอบถามด้านล่างเลยคอมเมนต์หรือจะให้ผมทำคลิปอะไรอื่นๆก็สามารถ คอมเมนต์ได้เลยครับฝากรายการเทคนิคเด็กชงด้วยนะครับ Coffman x Ricco Channel วันนี้ผมเมธขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ